สวัสดีครับ
เนี่ยไว้
พ่อชื่อว่า พ่
ท้องน้อมชุมพลครับ
อทองหนอมชุมพลอยู่บ้าน
น้องกุ้ง
หนองกุงอำเภอ
บ้านกวาง
เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ครับ
ครับพ่อน้อมใส่โสมแดง ใส่มาโดดหรอเปล่าครับหรือเพิ่งใส่
ครับเพิ่งใส่เลย
ใส่กับมัน
ครับกับสวนแรกเลยนี่
ส่วนแรกเลยเนาะ
อ๋อส่วนแรก
โสมแดงตัวนี้เนาะ
ก็เลย แม่นละ
ครับ
ก่อนปลูกก็ได้
ก่อนปลูกใส่แบบ
เอาน้ำยานี่
ครับ
แช่
ผสมกับน้ำ แล้วก็แช่ดูกมัน
อ๋อ แช่ทอดมันที่เขาตั้งไว้
ครับทุกดูครับ
ครับอ๋อ
ทุกดูที่มาปลูก
แช่โดนป่ะครับ
ก็แช่ประมาณ20 นาทีแหละจากนั้นก็เอามาใส่สอบไว้
20 นาทีก็ ครับอ๋อ
ค้างอีกคืนหนึ่ง
ครับ
มื้อหลังก็มาปลูกเลย
เหมือนอ๋อที่
คืนหนึ่งใส่สอบ
อ๋อ
เมื่อหลังเขา
มักไว้
ให้มันซึมเข้า
แช่ไว้แล้วจังมาปลูกอีกมือไหม
มือใหม่
ครับ
บ่ได้ปลูก
มันของพ่อนี่จักเดือนนี่ครับนี่
3 เดือนครับ16 มื้อพอดี
3 เดือนกับ16มื้อ
ปลูกวันที่20 พฤษภา
ได้ขนาดนี้
ครับก็ถือว่า
เคยขุดเบิ่งไปนี่คือเพิ่งจะขุดเบิ่งนี่
บ่ได้เพิ่งนี่คุณ <laughs> บ่คิดว่ามันสิหัวใหญ่ปานนี้คือกันเลย
โอ้โหสุดยอด
โอ้
ก็กลายไปไกลมาบ่ได้กวดบางเทื่อ
นี่ครับดูดิ รอบต้นเลยครับรอบต้นเลย
นี่ครับ
เนี่ย
มัน 3 เดือนกับ10
ดอกอีหลี
กว่าวัน
มันรอบต้นเลย
โอ้นี่
แต่
หัวมัน
สุดยอด
ว่าเหลือเสียอีหลี
แค่3 เดือนก็20 มื้อนะพ่อนะ
นับเลยมัน
ครับ
16 มื้อพอดี
พันหยังพ่อ
ท่านเกษตรธรรมดาครับ
พันธุ์เกษตรธรรมดาครับเกินคาดว่าพ่อ
เกินคาดอยู่
เนี่ย
คิดว่าเกินคาดเนาะพ่อใจ
แต่
มีหมดเลยเนี่ย
ได้ไอ้นี่ว่า
พอใจนำ
ผลิตภัณฑ์
กับผลงานนี่อยู่
นู่น
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ที่
ข้างๆก็กำลังลง มัน3 เดือน3 เดือนนิดนึง3 เดือนกว่า
แต่ท่านลองนับเลยมีกี่หัว
อุ้ยมันจะ
ข้างใต้มันนี่มีอีกเด้นี่มี
ข้างล่างก็มีนี่ไง
ข้างล่างมีอีกเด้นี่
1 2นี่ก็มีนี่ มันมีไปหมดน่ะ
นับค่ะท่านนับ
1 2 3
โอ้โดกอีหลีว่ะเหลียเสีย
4 5
เหลือเสือนะพ่อเนาะ
ครับเหลียเสียอีหลี
7 8 9 10แล้วนี่ข้างล่างก็มีอีกนี่
เออ
นู่น11 12 13 14 15เดี๋ยวดูข้างล่าง
โอ้
ถ้า15หัวนี่ก็พอแห้งแล้ว
โอ้นี่ข้างล่างมีอีกนี่
15 หัวครับ 15 หัวกับพ่อ
อ๋อนี่ แค่3 เดือนนี่ดิ
20หัว
นู่นข้างล่างก็มีอีกนี่
ข้างล่างก็มี
ครับ
นู่น
คุณพ่อปลูกจากไรเนี่ยครับนี่
10 ไร่นี่
10 ไร่ให้นี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
10 ไร่ 10 ไร่
10 ไร่ เรามีหม่องอื่นอีก
มีอยู่พุ่น8 ไร่
8 ไร่
นี่ก็มีอีกนี่อุ้ย
อ๋อ
มันออกไป
ปกตินี่
8 ไร่หัวตั้งได้2
หมดเลยนะ
เดือน
2 เดือนคือกันปกติใส่ปุ๋ยต่อปีนี่ประมาณเท่าไหร่
เนี่ยมันเนี่ยมันออกอยู่
ในอัน ปุ๋ยที่เขาใส่ต่อ ที่ผ่านมา
จะ
โอ้โห
เพิ่งปลูกเนาะมันก็
เกือบ
ประมาณบ่เกิน
20 หัวได้ไป
ไร่ละ
อืม
ใส่กับ
20 หัวได้เนี่ย
สอบดอกอันนี
กี่หัวท่าน
ไรละสอบ
้
20 หัว
หมดปุ๋ย6ถุง
อันนี้ทั้งหมดนี่เบิดปุ๋ย6ถุงแต่เขาใส่ตัวนี้เดี๋ยวไปนี่ไปเท่าใดแล้ว
ตัวนี้
ถ้าเปรียบเทียบกันกับระหว่างใส่ปุ๋ยกับตัวนี้
แซ่ มันก็ประหยัดก็หลายอยู่
ครับประหยัดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยหลาย
ประหยัด
อันที่เอาผสมนี่หมดขวดคั่ว
หมดขวดกว่า
ขวดกว่า
ขวดกว่าก็
800ก็400กว่าบาท
400 กว่าบาท
ครับถ้าเทียบกับปุ๋ยเคมีเขาไปใส่กับ800
อะมิโนด้วย
900
สอบนึงก็800-900
ต่อสอบต่อสอบนะครับ
800 ใช้เป็น 10 กระสอบ
แต่ว่าฉีดก็หมดประมาณ
อืม
ขวดซะไป
โอ้ยลงทุนพันกว่าบาท
ลงทุน1,000 กว่าบาทได้ซ้ำนี่
ลงทุนพันกว่าบาท
เกินคาด
แต่ว่าคุ้มอยู่
แล้วหัวมันมันดีกว่า
แต่ว่าบ่เคยขวดบางอย่างหัวแตะขวดมือแรกอยู่
ใช้ตัว
ครับโอ้
อ่ะก็ขวดเบิ่งพ่อก็เพิ่งเห็นมันวะคะ
มากวดกันสดๆพร้อมกันเลย
เพิ่งเห็นบ่คิดว่า
มาเห็นสดๆพร้อมกันเลยเนี่ย
เออ
มันสิหัวใหญ่ปานนี้เด้
ครับโอ้สดๆพร้อม
เมื่อกี้นับได้จักหัวคะท่าน
15ว่าซั่น
15แล้ว
อยู่ข้าง
ยังมีข้างล่างอีกเราดูไม่หมดอีก3-4 หัว20 หัวได้
ครับ
เกือบ20มันนะ พอใจบ่พ่อ
พอใจอยู่
พ่อฉีดจักครั้งละคะเนี่ย
สอง
สองครั้ง
ฉีดสองครั้งเอง
กับสามกับแซ่
อ๋อ สามกับแจ
โอ้เบิ่งใบนะใบงามใบมันแบบเลย
ถ้าใบมันเงาแวบอย่างเงี้ยคือมันปรุงอาหารได้เต็มที่มันไม่เหมือนใบเป็นจุดเป็นก้านเป็นด่างเป็นนะ
เออ
มันจะปรุงอาหารไม่ได้เต็มที่ตอนนี้ลงสู่รากหมดเลย
แต่ ว่า ใบมันนี่ ดีอีหลี
ครับ
ยอมรับว่าเขียวดี
ใบเขียวเนาะ
เขียวเนี่ย
ถึงหนาหนาวมันสิช่วงทิ้งใบมันก็บ่ทิ้งเด้
ครับ
มันจะไม่ทิ้งใบเด้มันก็จะเขียวอยู่อย่างนี้ตลอด
แต่ว่าอยากให้ดีอีหลี
แล้ว
คือแซ่ล่ะให้มากที่สุดเพราะว่ามันไม่ได้กินหลายเด้เพราะ
ครับก็แนะนำให้แซ่ครับ
ใช่
ครับ
มันเข้าไปในดูกมันแล้วมันก็
ใช่ครับ มันจะมีสารอาหารอยู่ของมัน
ค่ะ
ครับมันดูด
โดยตรง เวลา
แล้วนอกจากมันแล้วพ่อใช้ก็ยังมั่ง
แล้วก็เกิดมันตายเลย ก็เข้าใส่อยู่
ใส่ เขาก็ใส่
เขาใส่
เป็นจังไดมั่งคะเขา
ครับได้อ้อยเด้
โอ้ยบ่
บ่ทันได้ใส่ครับ
เขางามบ่พ่อ
งามอยู่
โอ้โหพ่อ
เขา อยู่นี่ไปเบิ่งก็ได้
เขาก็งามเนาะ
เขาแต่ว่าฉีดหลายเลยประมาณงานสองงานฉีด40 ลิตรนะแต่ว่างามอยู่
อ๋อ
ครับ
งามงาม
โอ้
ฉีดหลาย
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ให้ คุณภาพเนี่ยคุณพ่อว่า100%นี่ไอ้ สิให้100%เต็มหรือให้100กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปอร์เซ็นต์ในการใส่เนี่ยความพอใจเฮาน่ะ
พอใจคือลอยอยู่
รออยู่แม่นบ่พ่อ
เต็มร้อยเลยนะครับโอ
ลอยอยู่
โอ้ขอบ
้
อร่อยไหน
สุดยอด
พ่อยกมืออย่างนี้ด้วยพ่อสุดยอดตรงนี้สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เออขอบคุณค่ะ
ที่ใส่สมแดงสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวกบ
คุ้มค่า